ส่วนรับชมบนมือถือนะครับ ลองใช้ทางด้านของ Facebook Gaming ดูนะครับ อาจจะเลื่อนขึ้นนะครับ แนะนำประมาณนี้เนาะ ในการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครับ Group Stage Day ที่ 3 นะวันที่3ฮะคู่ระหว่างทางด้าน OG แล้วก็ทีม EG ฮะ ดึงกลับครับผม กาชไปครับผมเบดฟูรี่ไล่ตามครับ แล้วเปียกกลับมาผมไม่ยอมให้ทาวเวอร์ยิงนะทำ damage แชกก็ดึงจับล็อกไว้ผมแล้วโนเทลโดนช็อตไปยับต่อเปิดปัดก็ได้สามไอครับ แองเกิลสแมชไปฮะ ดูออกเป็นอีลูชั่นผมแยกล่างครับล้างทิ้งไปเลยฮะ ยิงไล่ไปย้ำต่อปั๊มขวดครับผมรอ Sharpshooter ครับ ไอคอช็อตมาจังหวะนี้ครับ ไล่ยิงแบบนิ่งๆแล้วกันนะไม่ต้องใช้ Sharpshooter เลย และนี่ก็เบดฟูรี่ปัดใส่สามไอต่ออีกหนึ่งสามไอเรียบร้อยไปอีกหนึ่งฮะสกอร์เป็น3-1ครับผม ไม่สนใจด้านข้างนี้เปิดมาเฮกแล้วก็ดึงระยะแชคเกิลไว้ครับค่อยๆยิง ค่อยๆยิงปั๊มทางด้านเมจิกวอนไม่ทันบอกแล้วตายไปครับท็อปสันรอฮุดวิ่งลงมาใหม่อีกครั้งครับผม Sharpshooter เปิดมาทันเดอร์สไตร์อีกครั้งครับผมกริมไม่ได้มานะไม่พอบาเดนไซฟาดปิดมาแบบเนียนๆครับทางด้าน RTC ครับผม 2 easy 4 RTC โพสนาผมใส่ย้ำต่อที่นั่นโนเทลฮะฟลายผมยืนชาร์จก็ไปเลยสต็อปหลับลงไว้ครับแต่ก็จะช่วยเซฟได้หรือเปล่าเว้ยไม่ไหวครับผมโนเทลแรกกับนั่นฟลายไปฮะเออสปีเตอร์จับรวบตึงมาจากนี้โดนไปที่ด้านตัวของฝั่งฮะชาแมนบอกแล้ว Sharpshooter ปิดไปได้ครับราเวนเหยียบสวนมาครับสามไออยู่ตรงกลางเลยตอนนี้สกีเวอร์ไปแล้วช็อกเวฟปิดไปต่อฮะสักซ่าจัดการสามไอไปแล้วสกอร์เป็น6-5ได้ยินเสียง smoke มาครับ อาเบดแล้วก็ฟลายครับผม อ้อมกันไป ตอนโดน EMP ผมมาต่อเนื่องครับผมใส่เต็มครับที่วูดวิง วูดวิงไม่รอดครับด้านบนนี้ว่ายังไงต่อสับไปครับผมเบดฟูรี่ปั่นอาร์ติซี่อาร์ติซี่ไม่รอดเหมือนกันนะ ส่วนนั้นซูเมลก็เก็บไปก่อนหน้าคือนั่นคลิปด้วยครับผม เสียไป2ก็ PG OG เสียไป1ฮะ โอเมลลานครับ50 ดาวคุณนัทวัฒน์50 ดาวสกิเวอร์ชากไปจังหวะนี้ครับผมใส่เต็ม สามไม้ครับหนีไม่พ้นอยู่แล้วก็เบดฟูรี่ตามปั่นหลังกันไปแล้วก็เรียบร้อยครับคิลลิ่งสปีดนั่นซูเมลฮะ เซนที่เช็คด้านล่าง เปิดมาจังหวะนี้ครับผมเบดฟูรี่ปั่นเข้าไปปลายตายครับอาเบดว้ามีทันทีฮะ แพ็กมา2คนตลอดครับซูเมลแล้วก็ทางฝั่งเซฟนั่นเอง อาเบดครับผมก็จะยังไงรอฆ่าเลยครับผมกัชไปหนึ่งทีเมทิโอโคสแนปครับผม โนเทียครับพุ่งไปก่อนตายแล้วกันพยายามจะหนีพ้นหรือเปล่าไอ EP ดักหน้าไปเวสเซลยังเผาอยู่บอสเวทยิงแล้วก็ทอร์นาโดปิดไปได้ผมทางด้านตัวของอาเบดฮะ สกอร์เป็น 11-9 ครับ เบดบูรี่เคลียร์ไปครับผมได้ทัพเบิล tier 3มาทัพเบิลทอยมาราเวทผมแต่ฮุกมาสวนจังหวะนี้ไม่โดนนะ ทางด้านโนเทล แล้วตอนนี้สเมลว่าไงครับผม บีบเข้ามาก่อนหรือเปล่าล็อกเก็ตแฟร์ส่องไว้ครับโนเทลฮะตีนั้นบาแรกไปต่อครับซูเมล เปิดมาจังหวะนี้ครับผมโดนเฮกไปชักเกอร์จึงจับล็อกไว้ครับซูเมลครับผมยังมี Healing Ward อยู่ครับ control ไปเรื่อยๆครับแล้วก็ตีบาแรกไปฮะ เอาฟอสเฟตมายิงครับผมยิงไม่ถึงครับผมเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับซูเมล เสีย barrack ไปแบบง่ายๆครับตอนนี้เข้าไม่ได้ครับครีเมียร์ดึงจับล็อกไว้แล้วสตอมยัดลงต่อชาร์ปชูเตอร์ปิดไปได้ผมฟลายตายเบนฟูรีนมาไล่ไปต่อที่เคลียร์ที่ผมจะโดนหรือเปล่าอยากจะโดดอยู่แต่โดนเฮกสวนไปจากนี้โกแสบปัดมาเรื่อยๆอาร์พีจับรวบมาโดนมังกี้กิงครับผมแต่ตอนนี้โดนปาดสองจังหวะนี้ซูเมลโดดไปสับคู่ไปเลยฮะเรียบร้อยครับอาร์เบนแล้วก็อาร์ดีซีครับทางด้านอาร์ดีซีไม่มี buyback ครับผมอาร์เบนมี buyback อยู่
ไหลยาวไหลยาวแต่ค่ายยาวยาว
ตีนั้นบาแรกกันไปการสลบยับต่อเซฟเซฟเซฟโซนกันไว้ผมบาแรกนั้นบอลเสียไปครับ EG tower ตรงกลางแตกไปครับผม tier 2ก็ไหลต่อ tier 3เลยฮะเอา2ทางครับตอนนี้ ได้เปรียบเพราะว่าเอจิตยังอยู่ครับใน2ทีครับ3ไปต้องเลือกเลยครับ ฮุกมาจังหวะนี้ปัดถึงด้านชาแมนว่าชาร์ปชูเตอร์ยิงเข้ามาไม่เลยไปติดถึงด้านโดของฝั่ง3ไอครับผมติดแอปพายเบรกแล้วตอนนี้โนเทลจะแลกชีวิตโนเทลตายไปครับแต่ซูเมลสับแรงจัดมีทอร์นาโดผ่านมาไม่โดนครับซักซ่าเอลเดอร์เดทันมาเป็นด้านอากานิมครับผมว่าตัวทองเดินไล่โปกเลยทีเดียวฮะอาร์ดีซีเรียบร้อยไปครับผม GG คอ ทีม OG ชนะไปครับผมใน 21 นาที
ทีแซดเกิน
ขอไปครับ ปักวอร์เซนที่ขังไปลากคลิปไปเพรสเชอร์เงี้ยหลายอย่าง อาร์ดีซีตบย้ำไปใส่ซักซ่าผม เซฟได้ first blood ไปก่อนฮะแต่นี้อาร์ดีซีก็ม้วนเข้ามาตบๆย้ำๆ5 นาทีผ่านไปครับผม1-1อยู่นะตอนนี้แล้ว tag team ตีใส่อาร์ดีซีครับเดินไม่ออกก็สวิตช์เข้าไปไอชาร์ดบล็อกไว้ได้หมดซักซ่าครับ อาร์ดีซีเรียบร้อยเลยฮะ เอาไม่อยู่ครับจังหวะนี้ฮะ เดือดดานจัดๆครับผม Tag team ใหม่แล้ว Ice Shard บล็อก2ครับ ตบใส่ซักซ่าผมสวนด้วย Last Word แต่ทางด้าน RTC ยืนไม่ไหวครับ ก้อนสปิริตของเซฟมันแรงมากแล้วสโนบอลก็พุ่งไปใส่ RTC เหลือเกินไปหน่อยครับ เดินถอยมาได้Arcane Curse หมดไปแล้ว ครับ ควินครับผมยิงสวนไปเรมแนนเปิดมาจากวันนี้ซิลิเชนจับล็อกพยายามต่อซูเมลเพิ่งโดดไปแล้วแล้วก็ตายหมดโดนทางด้านสไลด์ออฟฟรีสไปฮะไล่ตามต่อครับเฟรมการเผาใส่โนเทลโนเทลไม่รอดอาเบด double kill โอ้โหต้องดูก่อนครับ Ice Shard ไปครับก็สิวิชน tag team ตีแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับนิ่มๆฮะนิ่มๆจริงๆครับ killing spree ก็นั่นเซฟครับ damage แรงจัดๆเลยฮะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะใช้ท่านี้ครับผมในช่วง group stage ครับ ใน comp นี้ของทีม OG หยอดมาจากวันนี้ครับคอดาวไล่ไปก่อนครับผมแล้วสโนว์บอลวอร์นพันต่อยมาครับสามไม้วิ่งกันไปหนีพ้นหรือเปล่าไอ้ missile missile ตามอยู่ missile ตามอยู่ทันหรือไม่เรียบร้อยผม missile ผมชนหลังระเบิดไปครับ อัพ missile มาเยอะอยู่นะครับเลเวลเต็มเลยฮะ damage 325ครับผม ฝั่งนี้ก็ Flame Guard ถอยกลับมาแล้วก็ปั๊มไปฮะ
ไหลยะไหลยะไหลโตไหลยะ
Bounty Rune แรมนั้นกลับมาที่เดิมซูเมลยังฟาร์มเพลินอยู่ครับ ไม่มี tower ให้ช่วย protect แล้วซิลิเชนล็อกไว้แล้วก็โดน Last Word โดดไม่ได้ครับ แตกพ่ายครับ dominating ของนั่นอาเบดครับ ยับทางด้านซูเมลรัวๆก็0-2-2ครับตอนนี้ KDA ส่วนท็อปสันครับผมกับเทือนไอโอครับ เซฟครับผมมาตี tower mid lane ต่อฮะ ด้านอาร์ดีซีก็เร่งฟาร์มเป็นนิเบตฮะ แต่เซฟบอกว่าเหมือนจะเห็นครับผม missile ตามไปที่หน้าโดของ ฝั่งเซเลสแล้วล็อกนี่ครับเอาก้อนสปิดเข้าชนครับผมสปีดกันฆ่าเลยครับ วิ่งไล่ยับต่อหรือเปล่าไอ้พอไปที่3ไปครับผมเปิดแฟรงก์กันดอนล็อกเก็ตบาราครับอ่านรัวๆเปิดเอ็นเรดมาไล่ต่อกับบริไซฟาดลงไปโอเวอร์ฟลอร์หนึ่งจับล็อกไว้แต่อาเบดเข้ามาเรมนั้นย้ำลงต่ออีกทีกัดฟันตีนั่นสามไอ้ตายไปครับผมแล้วตอนนี้ทอมสันจะถอยหรือเปล่าโคโนสเปียข้อมาสามว่าซูเมลตีใส่อาร์ดีซีอาร์ดีซีเรียบร้อย combo ต่อด้วยทางด้านสโนว์บอลหุบไปหนึ่ง step ทอมสันถอยออกไปได้ไลโอฮิวมาแบบไม่หยุดยั้งครับผมคลิตตายไปเรียบร้อย double kill ของด้านโนเทลอาเบดครับผมพยายามจะหนีพ้นหรือเปล่ายังไงดีครับโผล่มาวาบินลงมาโดนตีผมอาร์เคนเคิร์สเสกลงไปแล้วแลสลงไปที่นั่นเซฟฟลายผมโดนนั่น missile ย้ำลงต่อตบย้ำต่อเนื่องตบย้ำต่อเนื่องเรียบร้อยไป killing spree ด้านทอมสันครับ ท้ายเกมของ OG ใส่หนักจัดเต็มครับสกอร์เป็น5-10เอาเซวอนะ บาเลไซฟ้าลงไปอย่างนี้ครับ แล้วโกลบอลเซเลนเปิดมาผมปิดทางด้านท็อปสันแบบเนียนๆฮะ ยิ้มอร่อยกันไปครับผม ยังไงก็ต้องรีบฆ่าครับเงินโบนัสโกนี่เยอะนะ416โก ซิลิงเชนดึงจับล้อมเลยอาเคนเคิร์ลงย้ำต่อม้วนมาตบใหญ่ครับผมใส่นั่นโหซักซ่าผมสโนบอลฮะ ย้อนไปก่อนโคโนข้อไป2ครับผมตีใส่นั่นอาเบดครับไม่มีคนเติม damage ไอโอเข้ามาเติมแล้วตี stun ดอกสุดท้ายอาเบดโดดไม่ได้แล้วก็ตายไปครับ แล้วตอนนี้ก็สเปนชนเข้าย้ำต่อเนื่องฟลายผมฟลายละลายไปเรียบร้อยครับ mega kill และข้างนี้วิ่งเข้าใส่โนเทลโนเทลผมเน้น save ตัวเองไว้ก่อนด้วยเทนโอเวอร์กรอแล้วยืนสู้กดอิวช่วยเดินด้านโนเทลโนเทลรอดไปได้ส่วนอาร์ทีซีไม่รอดครับผมซัมมอนกำลังตีโนเทลอยู่โนเทลได้ลิงอิวแล้ว overcharge มาโนเทลรีซีดึงเลือดไปฮิวมาแบบเป็นข้อผม
สมทบค่าน้ำมะนาว
แล้วก็ relocate ไปต่อฮะ Rocket Barrage ยิงไปต่ออาเบดยืนนานไม่ได้ผมเดี๋ยวมานาจะหมดเอาครับแล้วโกโบเซเลนเปิดไปหมดไปที่ไอโอก่อนฮะไอโอไม่รอดผมรอบนี้ฮิวไม่ได้ผม overcharge cooldown อยู่นั่นเอง และตอนนี้ครับท็อปสัน วิ่งเข้าใส่ด้านฟลายหรือเปล่าครับ missile ไปแล้วฮะ ท็อปสันบอกว่ามาใกล้ๆมาใกล้ๆอย่าดิ้น มาใกล้ๆเลยอย่าดิ้นก็เรียบร้อยแล้วฟลายไม่รอด killing spree ไหมวรพัฒน์ต่อยหลังมาจากวันนี้บอลไซฟ้าลงไปเลยบาอาร์ทีซี่ตบซักซ่าตายไปฮะด้านนี้คอดาวลงย้ำต่อหนึ่งไว้เสียสามไว้แต่ท็อปสันก็ไม่รอดเสียเอชิสวีมอร์ทัลฮะ อยู่ไกลกันหมดครับวันนี้ลุมตีท็อปสันต่ออีกแล้วรอบกัดฟันว้าวกลับแต่ไม่ไหวผม summon เยอะแล้วก็เออร์ซ่าตบแรง บอลไซฟ้าลงไปฮะ เซลิกเชนจับล็อกย้ำต่อยหนึ่งทีครับดิเบตหนึ่งสวนไปใส่เดซี่เหยียบถึงหน้าโดของนี่ครับเนเจอร์กราฟไปต่อด้วยฮะเปิดเอ็นเรดโพเทกันไว้สไลด์ออกไปเรมแนนหมดก็ย้ำต่อคิวท็อปสันเป็นข้อลาเบดครับเสียเหลี่ยมไปโดนวอลพันเรียบร้อยติดอยู่ในกลางด้วยหรือเปล่าไซโคนครับผมพยายามจะยื้อไม่ไหวครับมานาหมดครับเจอเดอร์ท็อปสันยิงตาย
เดือดจริง
แต่ฝั่งทางด้าน OG ไม่ยอมแลกครับ แปลงร่างไปบอกสโนบอลถึงตัวหรือเปล่าฮะ ถึงตัวผมแต่ไม่กล้าเข้าไปลึกครับผมฝั่งนี้เหมือนจะ fake ครับ fake back ครับ fake back หรือเปล่าอาเคนเคิร์ครับผมก็เป็นสามบอลไซฟ้าลงไปก่อนครับคริสด้านนี้ม้วนมาจะตีไปอาร์ทีซีผมดืดใส่แล้วท็อปสันไปเดี๋ยวจะกราฟวางกันไว้ต่อครับโนเชียว เอาไว้ร่นระยะในการไล่ล่าสโนบอลไปวอร์พันต่อยมาจากนี้ก็แล้วถอยไปครับซักซ่าเล่นอยู่ในเนเจอร์กราฟซิลิเชนจับล็อกต่อครับที่เทรนเวกเตอร์บอลไซฟาดไปครับผมฝั่งนี้เออร์ซ่าจะเข้ามาโบกใส่โนเทลตีสักทีผมบูไปมาแล้วหมีหมาหมีหมาหมาหมีโคโนใส่ด้านเออร์ซ่าไปตีไม่เข้าผมซูเบลเปลี่ยนเป้าหมายไปที่อาเบดไม่มีคนตีช่วย BKB เปิดไปเหงาเอาคนละตัวอย่างนี้ไม่ค่อยจะไหวแล้วนี่โอ๊ครดึงจับล็อกไว้ครับผมทางด้านโนเทลบายแบ็กมานั่นเองวูคอกมาจับข้อไปต่อมาใส่ฟาดใส่นั่นเซฟย้ำอีกทีก็ตีเข้าไปใส่ซักซ่าซักซ่าตายไปเรียบร้อยเรมนั้นแนวหลังแซฟไปหนึ่งทีผมเซฟตายไปอีกทีครับผมแล้วทีซักซ่าซึ่งเกิดมาเปิดคอดาวมาย้ำต่อผม BKB ไล่บอลไปใส่อาร์ทีซีอาร์ทีซีกับฟลายฟลายจะรอดหรือไม่ทางด้านอาร์ทีซีซีเอจีไปฟลายไม่รอดแล้วตอนนี้อาเบดลุมตีไปที่ซูเมลซูเมลผมจะสไลด์ออกสไลด์ออกไม่ได้เรมเนตป่าย้ำต่อโนเทลได้แบ็กกันไปเรมเนตกลับมาอีกที่เดิมครับอาเบดอาเบดโชว์ความผิวย้ำต่อทางด้านใจโลคเตอร์หาวิธีหนีฝั่งด้านนี้ว่าไงของซักซ่าไม่รอดผม triple kill ของ RTC มี BKB ครับ RTC เอาม้วนติดคออีกแล้วฮะ เปิดมาผมฟรีสกูดาวสโนบอลชนครับ โคโนใส่แล้วครับผมและเอ็นเรดหมดด้วยครับโกโมเซเลนเปิดมาเสียจังหวะนี้เอาหน้าไปแนบโคโนครับแต่ยังฆ่าอาร์ดิซี่ไปได้ครับจังหวะนี้อาเบดครับผมยืนไม่ไหวแล้วโดนโอเวอร์โกลจับล็อกไว้ต้องใส่โคนเซฟตัวเองไว้ก่อนยังไงดีครับเรมแนนมาหนึ่งสเต็ปฟรีสกูดาวอีกหนึ่งทีเรมแนนไปอีก2แล้วรีบวาร์ปกลับได้หรือเปล่า เกือบได้หวดครับผมเฟิร์สช็อตเป็นสตาร์นี่อันตราย Regeneration ไปผม3ไอครับพยายามจะแรดโดโต้ด้านบนนะฮะแต่บ้านนี่โดนซ่อมตลอดครับจากนั้นตัวของ Reaping Armor No Tail ไอชาเช็คเจอผม โดดใส่แล้วกันนะสโนบอลถึงซะด้วยผมแล้วก็หมาหมีมาตบย้ำต่อฝั่งนี้ตีใส่ด้านคลิปไปคลิปไม่รอดผมด้านหลังนี้ว่าไงฮะ ถอยก่อนนะครับผมทางด้านเทรนเวเตอร์ก็ตายไปวิ่งก็ใส่อู้ ซูเมลผมข้อมาสองจังหวะนี้ผมตีใส่ครับทางด้านเออร์ซ่าไม่รอดผมเรียบร้อยไปวอร์รันต่อยใส่ทางด้านตัวของฝั่งไลแคนเรียบร้อยผมซูเมล make play double kill อาเบดว่าครับผมบทใส่แล้วซักซ่าไม่สนใจแรมแนนไปต่อซิลิเชนจับล็อก2อาเบดหนีไปก่อนครับ เงินของโอจีพลิกกลับมานำ 1K ครับ เงินใจโร 20,000 เงินทางด้านเปเลตบอลก็จะ 20,000 ฮะ แปลงร่างมาแล้วครับหมาหมีสโมกซ้อนรอไว้ก่อนผมโคโนสเปียร์ครับผมอีก30วิใช้ได้ผมเข้าไปฟรีสกูดาวในแนวหลังจังหวะนี้ครับมิสไซล์สวนเข้าไปใส่อาเบดลงมาจากพายุโดมิสไซล์ไปแล้วคอดาวลงยับต่อจ่อไปใส่นั่นเดอร์ซ่าหมาหมีไม่ไหวแล้วต้องเปิด BKB กัดสู้ฝั่งนี้ก็ BKB เหมือนกันตีสตันสู้ใครสตันได้ดีกว่าจะวูคองก็จ่ายไม่ได้หมดส่วนเซฟโดนไขหนักเซฟผมหาจังหวะฮิวแล้วก็ลิงหนีอยู่เซฟดึงทางด้านสามไอไปไกลมากแล้วฝั่งนี้ซักซ่าโดนบดด้วยแรมแนนดึงไปไกลเหมือนกันด้านสเมลครับขออีก10วิจากโครโนได้ฝั่งนี้สาบายจะรอดเปล่าสาบายรอดไปได้ผมบริไซฟาดลง2อีกทีครับคลินโดนครับผมล็อกเก็ตบาราจากด้านอากาดิมชาร์ครับเซลิกเชนดึงจับล็อกไว้บีเคบีเปิดสวนมาทางด้านสเมลตียับต่อจะวูคองไม่ไหวทามล็อกแตกรัวเรียบร้อยไปครับผมอาเคนเคิร์ดวางลงต่อแล้วพยายามจะหนีมิสไซล็อกไปที่ปลายล็อกเก็ตบาราครับผมยุบเป็นข้อกดแหวนเขียวสู้ไปล็อกเก็ตบาราทีมิสไซถล่มโลกาโคโนไป3ตัวตายไป1ตีใส่ด้านสามใบยับต่อด้านหลังนี้มีมาอาดิซี่ตบยับใส่ด้านทอมสันอีกทีหนึ่งซูเมลตียับต่อสามใบเรียบร้อยไปซื้อเกิดได้ฮะ ซื้อเกิดไป3แล้วจังหวะนี้แล้วตัวนี้โกโบเซเลมาอีกหนึ่งที่เปิดออกไปผมทางด้านนี้สไปเดอร์เลงไปก่อนเซฟแล้วฝั่งนี้ก็หัวตายผมซูเมลเรียบร้อยไปครับ กองทัพมาเป็นข้อเลยผมทางด้านอาดิซี่แล้วก็สามใบ take vision ไว้ก่อนครับหลัง tower หลัง barrack smoke มาเจอใจโรครับ ใจโรยิงเลยครับผมเพราะว่าต้องตัด mana อาดิซี่ครับแล้ว missile ล็อกไปต่อ inhibit หนึ่งกันไว้ โคโนสเปียร์ข้อมาตีอาเบดดีกว่าแล้วคอดาวครับหยอดลงไปจังหวะนี้ครับสโลบอลตามเข้ายันหน้าไปต่ออาเบดเรียบร้อยอาเบดซื้อเกิดได้ครับแรมแนนกลับมาที่เดิมอีกทีอาร์ดีซี่ครับเสียนั่นเอชิสวีมอทอไป ดอกนี้วูเข้ามาปาดด้านหลังยับต่ออีกครั้งครับผมสไลด์ออกไปครับโนเทลจ่ายทันหรือเปล่าโอเวอร์โกรนโอเวอร์โกรนไม่ได้บอลตัวแตกไปใส่ด้านของคำสันต่อแรมแนนแล้วก็แซบแรมแนนแล้วก็แซบแรมแนนแล้วก็แซบไปต่อเรื่อยๆใส่คนขึ้นเซตอัพไว้ก็อาเบดอาเบดเบรกเพลย์อาเบดแรมแนนมายับต่อกระโดดสับต่อเรื่อยๆอาเบดแรมแนนกระโดดเข้าเหยียบเต็มข้อผมดับเบิลคิวของ RTC สโนว์บอลมาจากนี้ซักซ่าผมยังไม่จบตีหน้าเข้าไปบาหมีกัดหน้าเขาย้ำต่อ triple kill RTC บิงไปต่อผมจะเอาเทนเนอร์ซูเมลให้ได้หรือเปล่าซูเมลครับผม ถอยออกไปก่อนครับโดนเดือนหนึ่งหลังนี่เดือนกระโดดมาหลอกล่อผม reverse time walk แล้วกดเครื่องบ้านไว้ก่อนครับทีม OG OG ครับอาจจะโดน end กลางหรือไม่ แล้วตอนนี้ครับผม RTC ครับตีบ้านคนจริงต้องตีบ้านคนจริงกับ end กลางเลยหรือเปล่าเอ่ยผมเข้ามาครับ EG EG บอกว่า end กลางดีกว่าเพราะว่าไจโรน่าจะไม่มี buyback ครับผมไจโรน่าจะไม่มี buyback ครับเจาะอย่างนี้แล้วเจาะอีกแล้วเจาะเข้าไป tier 4แตกหนึ่ง tier 4แตก2หรือเปล่า เข้าไปวอร์พันต่อยไปหนึ่งครับผมไม่สนใจเรมแนนบทแบบแหละลายไปเลยครับผมทางด้านอาเบน on fire GG เสมอกันไป1-1ฮะ
The Dire Ancient is destroyed.
ว้าว